เข้า 1-3 คนเราจะเริ่มเลยนะจ๊ะ โอเค 1 2 3 เราเริ่มเลย วันนี้จะมาทำเมนู วันนี้ด้วยหัวสีฟ้ากางเกงสีฟ้า วันนี้เลยจะทำเมนูอะไรที่สีฟ้าฟ้า ทำคาโบนาร่าสีอัญชัน โอเค ส่วนผสมมีอะไรบ้าง วัตถุดิบนะคะ มีเส้นสปาเกตตี้ ครีมชีสหรือวิปปิ้งครีม หัวหอมสับ ไข่แดง เนยเค็ม แล้วก็ที่สำคัญคือผงอัญชันบด โอเค เรามาเริ่มกันเลย ใช้เวลา 3 นาที โอเค มา เริ่มต้นจุดเตา ตามด้วย เนย ใส่ไปเลย หอมใหญ่ หอมขาว เรียกอะไรก็ได้ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ทานเอง ให้มันไม่ถึงกับเหลืองมากนะคะ ลงเลย วันนี้เราจะทำคาโบนาร่าอัญชัน แบบน้ำฉ่ำนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเติมน้ำนิดนึง นิดเดียว ใส่ไข่แดงลงไป ใส่ไข่แดงลงไป ใส่เกลือ เกลือป่นนะจ๊ะ หลังจากนั้นใส่ วิปปิ้งครีม วันนี้เราจะทำแบบน้ำฉ่ำนะคะ เราไม่ทำน้ำแห้ง ผงอัญชัน เดี๋ยวแป๊บนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ออกเป็นสีฟ้า คาโบนาร่า สีน้ำเงิน คาโบนาร่าอัญชันนั่นเอง กระทะจะขี้เหร่ยังไงก็ ทำอาหารอินเตอร์มานะจ๊ะ คาโบนาร่าอัญชัน สูตรน้ำฉ่ำนะคะ จากนั้นเราตามด้วย เบคอนทอดนี่เองกับไส้กรอก ใช้เบคอน strip หรือเบคอนไร้มันนะคะ มาตรงนี้เลย ว้าว ใส่ไส้กรอกใส่อะไรชอบอะไรใส่นั้นเลยค่ะ ตามด้วยออริกาโน ผงออริกาโน ชอบค่ะ ชอบสมุนไพรเลยใส่เยอะนิดนึง อันนี้คือชีสผง โอเค เสร็จเรียบร้อย แทนแทน สปาเกตตี้คาโบนาร่าสีฟ้า อันนี้เป็นเบคอนไร้มันนะคะ เบคอน strip ใครจำไม่ได้ว่าใส่อะไรบ้าง ย้อนกลับไปดูเลยนะคะ มีหอมขาวสับ มีไข่แดง มีเส้นสปาเกตตี้ มีเนยเค็ม มีวิปปิ้งครีม วิปปิ้งครีมมีขายใน ร้านสะดวกซื้อทั่วไป โอเค เราจะมาชิมกัน เราจะมาชิมกันนะคะ นี่ มีไส้กรอกมีเบคอน วันนี้เรา breakfast คือ blue carbonara มา มันมีความ เค็มนิดๆของเบคอน ตัวไส้กรอกเราใช้หนังไก่กรอบ มันมีความกรึบกรึบกรึบ มาดูอีกทีนะคะ ตรงนี้นะคะ มันมีความเค็มนิดๆนัว สุดจะบรรยาย โดยเฉพาะ ผักกาดหอมนี้ผักกาดหอมอิตาลี เราปลูกเองนะคะ เพื่อนๆใครขี้เกียจทำก็แวะมาทานที่ผาจรุยฟาร์มสเตย์แอนด์คาเฟ่ ตำบลป่าแงะ อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย ส่วนวันนี้ มา ผักสดๆ พี่ลำดวนเขาปลูกเองนะคะ ดูนี่ดูนี่เน้นๆ เห็นชัดไหมคะพี่ลำดวน เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า พี่ไต่จะลอง ใส่พริกป่นดูเนาะ มาลองกัน ใครจะว่ามันนอกเราอย่าได้แคร์ มา ลองนี้เนาะใส่พริกป่นไปแล้วนะ ให้มันรู้กันไปเลย ให้มันรู้กันไปเลยมา ใส่พริกป่น พริกป่นคั่ว